เออตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร ไม่จับจะได้
จับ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 ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย
เดี๋ยวก็ไม่ได้แล้ว เสียผมอยู่ด้วย ไปโดนเลยนะ
สับเต้าอ่ะ
<laughs> ดง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเอา แค่ช็อตแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละเอา
เฮ้ยเตะแต่ปะ
นี่หลุมนี่แหละในหลุมนี่นี่หางมันเห็นไปเลย นั่นแหละ
เออ
จับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์กล้องหน่อยโชว์
ไม่เน่านะแต่ว่า
กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไม่เน่านะดู ปลาอะไร
ลูกลูก
ไม่ ปลากระทิงตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวคู่เดียวพี่โต้งเลาะเอาขอบเลย
เดี๋ยวมันออกมาเนี่ยป้าเนี่ย ถ่ายใกล้ดิถ่ายใกล้ๆดิ ถ่ายใกล้ๆดิ ถ่ายใกล้ๆดิ
นั้นด้วย
ปลา
แล้วไม่มีเหี้ยเลยนะ โคตรโหด
มันเป็นถ้ำมันเอายากทำยาก เต็มอายาพี่น้อง เทใส่ ต้องเทรวมแล้วนี่โอ้ ปล่อยเมียป่า เต็มกระสอบอีกจริง
ปลากระทิง4-5 ตัวหายไปไหนหมดไม่รู้เบลเลอร์เบลเลอร์ ไปสวย
ซ่อนครับพี่น้องเมียงบาด
ปรากฏไม่ได้วะเนี่ยมีแต่ปลาดุก
เต็มปลาดุก
มันทำไงได้แต่งหวานนะได้ปะ
เต็ม ไม่ได้มันมีน้ำ
ฮะ
มันมีน้ำ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปพวกเรานะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับช่องพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสดีๆนะครับ จะถ่ายคลิปจับปลามาให้ชมอีกครับผม จากพระเอกสุดหล่อครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับผม